สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงผักกาดเขียวหัวปลีนะครับ ใส่ไก่นะครับ เครื่องแกงก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่ผมทำแกงหน่อไม้นะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีก็ไปดูได้นะครับ ที่ผมลงเอาไว้ในแกงหน่อไม้นะครับ แล้วก็ไก่ครับ นี่ผมใช้เป็นไก่นอสอนะครับ หรือว่าน่องติดสะโพกนะครับ สับไม้แบบนี้ แล้วก็ผักกาดเขียวหัวปลีนะครับ ล้างให้สะอาด แล้วก็เกลือครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เป็นผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับ ประมาณปลายช้อนประมาณนี้ แล้วก็ผมจะใส่ซุปก้อนหนึ่งก้อนนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ เราจุดไฟใส่น้ำมันนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ย ให้เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ คั่วพริกแกงก่อนนะครับ คั่วให้หอมนะครับ เมื่อเราคั่วพริกแกงให้หอมแล้วเนี่ย เราใส่ไก่นะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ เพื่อให้เครื่องแกงนะเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ เร่งไฟหน่อยหอมมากเครื่องแกงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำเลยนะครับเสร็จแล้วปรุงรสครับเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะครับ โอเคครับ เมื่อน้ำเดือดเราใส่ผักนะครับ เราจะย่นระยะเวลาหน่อยนะครับ เพราะมันนานอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผักสุกกันนะครับ สุกได้ที่แล้วนะครับ เท่านี้ก็เสร็จละ รสชาติพอเหมาะพอดีมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่ม เมื่อกี้ชิมดูแล้ว ตอนนี้เราปิดไฟครับ ตักเสิร์ฟพร้อมทานได้เลยนะครับ น่าทานมากครับ หอมเครื่องแกงนะครับ อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ